อ่ะไป
5 4 3 2อ่ะเท่าที่เราได้คุยกับเขาเขามีความเครียดไหมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะ
ครับ ก็มีบ้างครับ
อืม
มีบ้างอยู่แล้วเพราะว่าคอมเมนต์มันแรงอยู่แล้วครับผม
อืม
เขาบอกเรายังไงบ้างเออ
ก็ พี่เขาก็บอกว่าถ้า มันไม่โอเคยังไงคือเขาก็เป็นพี่เป็นน้องให้กำลังใจกันไปดีกว่าครับคือผมก็มองพี่เขาเป็นพี่ชายคนหนึ่งอยู่แล้วเราพี่เขาก็ตอนนี้คือมองเราเป็นน้องชายคนหนึ่งให้กำลังใจกันเป็นเหมือนรุ่นพี่ที่อยู่กับวงการบันเทิง
อืม
ช่วยแนะนำให้กำลังใจรุ่นน้องที่เข้ามาใหม่
มันถึงขั้นกับการที่พี่เขาจะต้องแบบเอาตัวเองไปหนีไปปฏิบัติธรรม เลยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยอืม
คืออันนั้นจะเป็น ไม่ได้ถึงขนาดนั้นหรอกครับคืออันนั้นจะเป็นในส่วนที่พี่เขาเป็นสายมูอยู่แล้วชอบทำบุญกันอยู่แล้วครับผม
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับ กระแสข่าวที่เกิดขึ้นเลยไปถือศีลใช่ไหม
ไม่ได้แรงขนาดนั้นครับ
ไม่ได้เกี่ยวข้อง
อืมอืม
ไม่ได้แรงขนาดนั้น
เหมือนที่เขาบอกว่า
อันนั้นเป็นส่วนตัวที่พี่เขาไปทำบุญอยู่แล้ว
อยากไปอยู่แล้ว
อืม
เหมือนกับที่เราเป็นสายมูอยู่แล้วทำบุญกันอยู่แล้วใช่
ที่เขาบอกว่าหลังจากปีใหม่จะเดินหน้าจีบเราเต็มที่แต่พอเจอเรื่องนี้มันทำให้เขาต้องเว้นระยะห่างกับเรา เลยไม่กล้าที่จะแบบเข้ามาใกล้ชิดเหมือนเมื่อก่อนเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ไม่ได้ถึงกับว่าเป็นระยะห่างขนาดนั้นครับ
อืม
พี่เขาก็ยังเป็นพี่ที่แนะนำเราอยู่ไม่ได้แบบว่า แบบไม่ได้ดีต่อกันเลยไม่ได้แบบห่างหรือว่าทิ้งกันไปเลยครับผมยังเป็นพี่น้องที่
อืม
ช่วยเหลือหรือว่าแนะนำกันอยู่เพราะว่ายังไงผมกับพี่เขาก็ต้องได้เจอกันอยู่ดีต้องได้ร่วมโปรเจกต์ต้องได้มี การทำเพลงหรือว่ามีการทำงานด้วยกันอยู่ดีครับผม
แสดงว่านุกเกอร์เองจะหมายความว่าข่าวที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้มีผลกับ ความสัมพันธ์ใช่ไหม
ใช่ครับไม่ได้มีผลความสัมพันธ์ที่แบบว่าต้อง ตัดพี่ตัดน้องหรือว่าห่างกันกับพี่เก่งไปเลยครับไม่ได้ถึงขนาดนั้นครับ
อืม แต่ถึงขั้นเบรกกับการที่ต้องเบรกกับการที่จะแบบเดินหน้าจีบเป็นแฟนอย่างนี้ไหมหรือยังไง
ใช่ครับผมอันนั้นอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วครับที่จะ
อ๋อ
หยุดความสัมพันธ์ที่จะ เดินทางแบบอ่ะเขาเป็นโสดเป็นแฟนกันไม่ได้ถึงแบบนั้น
เออ
อันนี้คือตก
ครับต้องหยุด
จบไว้ที่พี่น้องถูกปะ
ใช่ครับอยู่ที่พี่น้องใช่ครับ
อันนี้คือตกลงกันแล้วใช่ไหมคือคุยกันแล้วว่ามันจะอ่ะหยุดกันแค่นี้เถอะอะไรเงี้ย
ครับคุยกันเข้าใจแล้วครับ
อืม
เหมือนเราก็แคร์แฟนคลับของเรามากเหมือนกันนะใช่ไหม
ครับปรึกษากันแล้ว ก็โอเคครับเพราะว่า ส่วนมากที่เราอยู่ได้ก็เพราะว่าแฟนคลับ คนที่ support เราที่ดูแลเราในส่วนของพี่เก่งก็เหมือนกันครับก็มีแฟนคลับในกลุ่มของพี่เก่งที่ทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบเหมือนกันต่างคนต่างเป็นศิลปินเหมือนกันเราก็ต้อง
อืม อืม
เอาแฟนคลับไว้ก่อน
อืม
อยู่แล้วครับเพราะว่าเราต้องอยู่ไปกับแฟนคลับไปนานๆอยู่แล้วครับ
อืมกับการเบรกความสัมพันธ์ในครั้งนี้ใครเป็นคนตัดสินใจพูดก่อนคะนุกเกอร์ระหว่างเรากับพี่เก่ง
ปรึกษากันทั้งสองคนเลยครับตกลงกันร่วมกัน
อืม อืม
ครับผมแต่ว่าส่วนมากผมจะเป็นคนที่ปรึกษาพี่เขาอยู่แล้วเพราะพี่เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเรา ก็แล้วแต่พี่เขา
อืม
มันมีโอกาสไหมฮะที่แบบจะอ่ะ ถ้าทุกอย่างมันเคลียร์แล้วทุกอย่างจะกลับมาแบบลองมาคุยกันศึกษากันแบบ
return กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เออ
เริ่มต้นกันใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับมีสิทธิ์เป็นไปได้นะ
อ๋อยังไม่ปิดประตู
ครับผมมีสิทธิ์เป็นไปได้เพราะว่า ผมก็ไม่มีใคร
อืม
พี่เขาเองก็ไม่มีใครมันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ทั้งสองอยู่แล้วครับผม
แสดงว่ากับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันมีส่วนที่ทำให้เราจะต้องเบรกความสัมพันธ์ในครั้งนี้ลงถูกปะ
ใช่ครับต้องเบรกไว้ก่อนครับ
เกรงใจแฟนคลับทั้งสองฝ่าย
ช่วงนี้ ใช่ครับคือเราต้องเอาแฟนคลับไว้ก่อนพูดตรงๆนะครับเพราะว่าแฟนเราอยู่ได้เพราะแฟนคลับ
เออ
เออ
ถ้าไม่มีแฟนคลับพวกผมก็อยู่ไม่ได้
อืม อืม
นุกเกอร์เรากังวลใจไหมว่าอะขนาดอันนี้มันแบบยังเพิ่งเริ่มต้นแต่ถ้าในอนาคตเราอยากที่จะคบกับใครหรือจะอะไรเงี้ย
อืม
ปัจจัยหลักก็คือแฟนคลับถ้าแฟนคลับไม่ชอบเราก็คือจะไม่คบหรออย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ได้ถึงขนาดนั้นครับ
เออ
คือด้วยความที่อนาคตเราอาจสักวันเราก็ต้องมีครอบครัวมีแฟนหรือว่าแต่งงานครับผมมันต้องมีอยู่แล้วครับผม
แต่เราต้องขอแฟนคลับก่อนเหรอใช่ไหม
อันเนี้ย ไม่ครับคือ
ขนาดนั้นไหม
ไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่ว่าก็ต้องคุยอธิบายให้แฟนคลับเขาเข้าใจผมว่าก็ต้องมีส่วนที่เขาเข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับเราเราก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจเขาก็ต้องเข้าใจว่าเราก็ต้องมีครอบครัวอยู่แล้วสักวันหนึ่ง
เขาห่วงไม่ให้เรามีแฟนเลยเหรอคะหรือยังไงคะเขาห่วงแฟนคลับเขาห่วงแบบไม่อยากให้เรามีแฟนเลยเหรอคะ
ก็มีบางส่วนครับไม่ได้ทั้งหมดครับผมมีส่วนมากที่เข้าใจบ้าง
นุกเกอร์มีโอกาสที่ได้คุยกับแฟนคลับไหมกับเรื่องที่เกิดขึ้นว่าทำไมเราต้องแบบทางนู้นจะต้องไปโจมตีเขาขนาดนี้อะไรเงี้ยคุยไหม
อืม
มีครับเพราะว่าในส่วนของผมจะมีกลุ่มบ้านฮักอยู่แล้วคือกลุ่มบ้านรักนุกเกอร์เขาจะอยู่ในกลุ่มกันอยู่แล้วเขาจะปรึกษาคุยกันอยู่แล้วแล้วก็อยู่ในกลุ่มนี้ครับผม
อืม เราก็บอกเขา
อืม
เราก็บอกเขาให้เข้าใจว่า คือเป็นแบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็เข้าใจ
อืม แสดงว่า
แต่ส่วนมากที่เจอคอมเมนต์แรงๆนะผมว่าจะไม่ใช่แฟนเพลงมากกว่าจะเป็น บุคคลที่ติดตามทั่วๆไปกระแสมากกว่า
กระแส
อ่า
ใช่ครับจะเป็นแบบนั้นมากกว่าแต่ถ้าเป็นแฟนคลับเราเขาจะเข้าใจแล้วเขาจะรู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนยังไงแฟนคลับของพี่เก่งเขาจะรู้แล้วว่าพี่เก่งเป็นคนยังไงใช่
อืม แล้ว อืมเรามีการปรามหรือวางขอบเขตให้กับแฟนคลับไหมว่าเฮ้ยอย่าไปล้ำเส้นเขาเกินไปอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
มีครับมีบอกครับเพราะว่าพี่เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเราเราก็บอกแฟนคลับว่าก็ต้องให้เกียรติพี่เขานะครับเพราะว่าพี่เก่งเขาเป็นพี่รุ่นพี่ผมนะแล้วพี่เขาเป็นพี่ๆที่แบบอยู่วงการมานานแล้วเราเป็นรุ่นน้องเราก็ต้องให้ความเคารพกับรุ่นพี่เขา
อืม
ใช่ครับ
จริงๆสเปคเราเป็นแบบหมายถึงว่าชอบคนอายุเยอะกว่าเด็กกว่าอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่เกี่ยวครับขอแค่แบบว่าคุยกันเคมีเข้ากันผมก็โอเคแล้วไม่ได้
ไม่มีคุย
fix ว่าต้องอายุมากกว่าหรือน้อยกว่า
อย่างพี่เก่งก็คือใช่ไหมคะ
ขอแค่คุยกันเข้าใจผมก็โอเคแล้ว
<laughs>
แต่กับพี่เก่งเราเข้าใจนะ
ครับ ก็เข้าใจครับก็คุยกันเข้าใจกันครับถึงได้
อ๋อถึงแค่นี้พอ
เป็นพี่เป็นน้องกันโอเคครับ
ช่วงนี้ได้เจอกันบ้างไหมกับพี่เก่ง
ไม่ค่อยได้เจอเลยครับงานแน่นมากหมอลำงานมีเกือบทุกวันแล้วก็พี่เขาก็งานแน่นเหมือนกันครับ
โอเค
โอเคค่
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ะ
ครับอ้าวเธอรับไมค์
ครับ